สวัสดีครับวัยรุ่นทุกคน ตอนนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามานะผมอ่ะอีกแล้วเข้าตู้มาอีกแล้ว แล้วสิ่งถ้าสมมติตัวใหม่เข้าตู้มาผมก็จะลงคลิปแบบเดิมผมอ่ะเอาตัวใหม่มารีวิวมาคิดว่าตัวนี้ผมจะได้เดี๋ยวผมจะกี่ครั้งแล้วก็แล้วได้ตัวนี้ พร้อมยังหนึ่งสองสามขอครั้งเดียวพอ ในการตีหนึ่งครั้งไม่เอาแล้วนะเฮ้ย ครั้งนี้ออกครับทุกคน โอเค ตัวนี้ชื่อว่าซามูไรนะอ่าผมไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่อจริงๆมันคือชื่ออะไรนะเพราะผมไม่เคย เรียกอะไรนะผมไม่เคยเออไงดี ผมผมไม่รู้จักตัวนี้เอาง่ายๆเออผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ด้วยซ้ำโอเคมามา เรามาลองกันว่าตัวนี้มันทำอะไรได้ซามูไร โอเคงั้นผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเข้าเกมเลยนะครับผมทุกคนโอเคไว้เจอกันตอนเข้าเกม โอเคครับผมตัวนี้ผมก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมทุกคนโอเค ตัวนี้ใช้ตังค์เริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยนะผมในการวางนะโอเคผมจะวางเลยตีแบบเดียวกับไอตัวเขาเรียกไงไอตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ตีแบบเดียวกันเลยโอเค พวกตัวใช้ดาบส่วนใหญ่จะตีอย่างนี้นะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ โอเค การตีเป็นการโห พุ่งไปฟันนะผมแล้วก็มีเออเหมือนแบบเห็นท่าผมมีชาโดว์อยู่ข้างหลังด้วย โหเท่จัด ผมว่าใช้ได้นะสวยเลยทีเดียวนะ โอ้โหระดับก็ใช้ได้ใช้ texture เอา นี่ช้าแล้วก็ตีครับผมระยะการโจมตีอยู่ที่ยี่สิบห้าผมแล้วก็วินาทีต่อการโจมตีอยู่ที่ห้านะแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบครับผม ขั้นแรกใช้ตังค์อัพห้าร้อยนะผมผมทำการอัพไปเลยนะครับผมทุกคน ขั้นแรกนะผม damage อยู่ขึ้นมากลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับเอ้ยเจ็ดสิบเก้าผมอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และการโจมตีเอ่อสามสิบนะผมแล้วก็วินาทีต่อการโจมตีก็ห้าวิเหมือนเดิมโอเค ผมขออนุญาตกรอไปตอนที่ผมมีตังค์นะเพราะว่าผมต้องทำการอัพไปตัวนี้ให้เออมันตันทุกคนจะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้โอเคไหมทุกคน โอเคไว้เจอกันนะผมทุกคน โอเคครับผมตอนนี้ตังค์ผมก็มีพอมีแล้วผมโอเคผมก็ทำการอัพได้แล้วมั้ง ครับผมขั้นที่สองผมจะ ใช้ตังค์อยู่ในการอัพอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับผมโอเคปึ๊บ damage อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ผม ระยะการโจมตีสามสิบแล้วก็วินาทีต่อการโจมตีห้าวินะครับผมอ่า เออระยะอัพอีกขั้นนะผมจะเปลี่ยนการโจมตีกลายเป็น Master of the Brain นะผมโอเคแล้วก็วินาทีต่อการโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ ระยะก็เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ว่าไอ้วินาทีการโจมตีเพิ่มขึ้นนี่ผมไม่ค่อยแนะนำ ปึ๊บ จะเปลี่ยนจากการตีแบบเป็นเออเรียกไงเป็นแนวตรงครับผมเป็นแนวแบบวงกลมครับผม เอ โอ อี แบบวงกลม โห เหมือนเป็นการเหมือนเหมือนกับเออเสกเหมือนกับหัวมังกรมาหลายอันนะผมแล้วก็ พุ่งไปใส่ผมนี่ โคตรเท่ ระยะคือไกลมากครับผมระยะไกลมากระยะอยู่ที่สี่สิบห้านะผมไม่ไม่แย่มากนะ ขั้นสามคือ damage ห้าพันนี่ถือว่าเยอะสำหรับผม โอเคโอเคทุกคนต่อไปครับผมใช้ตังในการอัพครับผมหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบครับผม damage ขึ้นเป็นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็วินาทีต่อการโจมตี หกจุดห้าครับผมระยะระยะอยู่ที่หกสิบนะครับผมอ่า ถ้าผมอัพอีกขั้นหนึ่งครับผม มันจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นซามูไร Dragon Blade นะครับผมแล้วก็ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นกับระยะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะผมอ่ามามาปุ๊บ damage ขั้นอีกขั้นขั้นเออขั้นที่เท่าไหร่วะขั้นที่ห้าครับผมจะอยู่ที่เก้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็วินาทีต่อต่อการโจมตี หกจุดห้าผมแล้วก็ระยะ เจ็ดสิบแปดจุดห้าผมนี่ครับ เป็นการเหมือนเสกมังกรนะผมอ่ะสมมติครับผมเสกมังกรเป็นมาสามจุดปุ๊บแล้วก็เอามาชนกันตุ่มตุ่มตุ่ม ถือว่าเท่นะเท่นะไม่แย่มากโอเคขั้นต่อไปใช้ตั้งอัพ สองพันห้าร้อย ครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ครับผมแล้วก็ แล้วการโจมตีอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ผมอ่ะ อัพอีกขั้นหนึ่งครับผมปุ๊บ โห เอ โอ อี ใหญ่มากทุกคน เฮ้ยตัวนี้ไม่แย่เลยเนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผมระยะเอ่อ cooldown อยู่ที่ หกจุดห้า แล้วก็ระยะ หนึ่งเอ่อระยะประมาณหนึ่งร้อยหกครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดนะตีเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดถือว่าใช้ได้นะไม่แย่นะผมเป็นตัวลง story ที่ดีมากๆเลยครับผมอีกตัวนึงเลยโอเคคลิปนี้วันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย